แล้วคือหนู
แล้วเจป้องกันตัวไหมอะคะ เข้าใจนะ แฟนเป็น เอช ไอ วี แต่ไม่ว่าจะยังไง เราก็ต้องป้องกันตัวเราด้วยเช่นกัน
ก่อนหน้านี้เจก็มีอะไรกับเขาแบบไม่ป้องกันเนอะถูกไหม
ใช่ค่ะ
อืม
เจ็บไม่จำ
ก็คือว่าแฟนหนูเนี่ยหนูคบกันมาสองปีตลอดเวลาสองปีอะไรที่หนูคิดว่าทำให้เขามันกระทบถึงความรู้สึกเขาเราจะไม่ทำแต่หนูไม่เคยเลยที่จะได้รับความรู้สึกที่เรียกว่าเหมือนเราเป็นแฟนกันถ้าสมมติว่าคนคบกันแค่คำที่มันพูดว่าฮัลโหลอยู่ไหนทำอะไรกินข้าวยัง
อืม ค่ะ
ฝันดีเป็นห่วงคำพูดที่หนูไม่เคยได้รับเลยตลอดเวลาสองปีแล้วเขา
อืม อืม ครับ
เฮ้ย
จะโทรหาหนูแค่ตอนว่าเขาต้องการที่จะมาหาแล้วหนูก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะโทรไปเช็คเขาว่าเขาอยู่ไหน
อืม
เป็นแฟนกันในคำเบสิกทั้งหลายที่หนูพูดมาทั้งหมดเนี่ย แปลว่าหนูไม่เคยได้ยินคำเหล่านั้น
ไม่เคย ไม่เคยค่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่าหนูกับเขาเคยคบกันมาก่อนเมื่อห้าปีที่แล้วแล้วพอเรามาเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเหงาด้วยมันเร็วเกินไปไปไปมาๆเราเลยไม่มีสิทธิ์ที่จะถามเขาเลยว่าเขาอยู่ไหนคือเราจะโดนด่าโดนว่าตลอดตอนแรกเราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยความที่เขาไปไปมาๆหาเราแล้วมันเกิดพลาดมันพลาดตรงที่ว่าหนูท้อง
อืม ครับ อืม
อ๋อ
แล้วหนูไม่รู้ตัวปล่อยตกเลือดมาสี่วัน
ครับ
โอ๊ย
จนวันสุดท้ายหนูรู้สึกว่าขามันไม่มีแรงเดินหนูก็เลยไปหาหมอหมอเขาก็เลยบอกว่าหนูอ่ะท้องนอกมดลูกนะต้องผ่าตัดด่วนพอหลังจากนั้นมันก็เริ่มแบบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะเพราะว่าตลอดเวลาที่หนูอยู่โรงพยาบาลเขาไม่เคยโทรมาหาหนูเลยสักสายว่าหนูอยู่ไหนเป็นไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่เราอยากเรียกร้องความสนใจเราก็เลยหนีออกจากโรงพยาบาลเลยหลังจากผ่าตัดเสร็จเพื่อที่จะไปหาเขาพอหนูใช้ชีวิตอยู่กับเขาสักพักหนึ่งตอนแรกผลตรวจออกมาใช่ไหมคะหมอเขาบอกว่าหนูอ่ะเป็นซิฟิลิสด้วยความที่หนูห่วงเขาเพราะว่าตอนแรกๆที่เขามาอยู่กับหนูเขาเป็นวัณโรคอาการของเขามันเหมือนคนใกล้ตายอ่ะพี่หนูไม่คิดว่าเขาจะรอดมันน่าสงสารมากแล้วคือ
อืม ๆ อืม
อืม
ตลอดเวลาเราดูแลเขาเราก็กลัวว่าไอ้โรคที่เราเป็นอ่ะจะทำให้เขาทรุดหมอเขาเลยบอกว่าถ้าจะรักษาให้ไปรักษาคู่กันหนูก็เลยชวนเขาไปรักษาแล้วเขาก็เถียงมาแบบว่ายาที่เขากินน่ะยาต้านวัณโรคมันต้านทุกอย่างได้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยเปิดใจคุยกับหมอของหนูเลยช่วงที่เขาเป็นวัณโรคเขาไม่ยอมบอกหนูว่าเขาเป็นใช่ไหมคะหนูก็รู้มาตั้งแต่แรกแล้วแหละที่อยู่ด้วยกันว่าเขาอ่ะเป็น
อืม
ที บี นะแล้วก็ได้รับเชื้อ เอช ไอ วี มาด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันแล้วตอนนั้นอาการเขาแย่มากเราเลยมองข้ามคำว่า
ครับ
เอช ไอ วี ไปช่วงที่รักษาค่ะหนูก็เลยปรึกษากับหมอแล้วแอบถ่ายตัวยาของเขาอ่ะไปให้หมอดู
ค่ะ
อืม
หมอเขาก็เลยบอกว่ายาต้านวัณโรคกินกันสิ้นสุดแค่ปีเดียวนะเนี่ยมันไม่ใช่มันเป็นยาต้าน
ค่ะ
เอช ไอ วี หนูก็เลยกลับไปถามแต่เราก็ถามแค่ครั้งเดียวแล้วก็จบแต่เราก็ไม่เคยได้คำตอบที่จริงเลยสักเรื่องเดียวพอหลังจากที่หนูออกจากโรงพยาบาลหนูเริ่มเข้าไปอยู่บ้านเขาแรกๆมันก็ดีอะพี่แต่พอเขาเริ่มตั้งตัวได้เขาเริ่มทำงานได้เราเหมือนหมาเขาหายออกจากบ้านไปเช้ากลับ
อืม อืม
โอ้โ
เราไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดที่จะอะไรเลยแล้วมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งแค่หนูซักผ้าค่ะหนูตากไม่แห้งคือไล่หนูออกจากบ้านไล่หนูเก็บของแต่เราก็ยังหน้าด้านอยู่หน้าด้านที่จะกลับไปพอหนูกลับไปก็เจอแต่คำพูดที่ว่าเขาตื่นมาเขาเจอหน้าเราเขาแบบมึงเมื่อไหร่มึงจะไปสักทีอะไรอะไรแบบเนี้ย
อืม อืมอืม
เท่าที่ฟังเจเล่าอ่ะพี่ไม่เห็นรู้สึกเลยว่าเขารักเราอ่ะ
แล้วหนู ใช่ทุกคนก็พูดค่ะถึงแม้ว่าเราอยู่ด้วยกันทุกวันนะคะพี่ทุกครั้งที่เขาหันมาพูดกับเราน้ำเสียงเขาจากคนปกติจะเปลี่ยนทันทีไม่ตะคอกก็ด่าเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออจะเกลียดอะไร
อืมอืม
แล้วเขา
นักหนาเนี่ยฮะทำไมอ่ะทำไมถึงต้องทำร้ายกันขนาดเนี้ย
หนูก็ไม่เข้าใจและอีกอย่างหนึ่งคือแบบอยู่ด้วยกันทุกวันตั้งแต่เช้ามาอย่างเงี้ยเราคุยกันไม่ได้อะพี่แทบจะไม่เคยคุยกันเลยด้วยซ้ำด้วยความที่เราไม่อยากโต้ไม่อยากเถียงไม่อยากมีปัญหาเขาก็จะแบบเหมือนได้ใจพอยิ่งเขาทำงานได้มันเริ่มไม่ใช่แล้วหนูคิดว่าเฮ้ยหนูควรต้องออกมาหรือเปล่าทำไมหนูต้องทนเห็นคนของหนูออกไปหาคนอื่นทุกวันโดยที่หนูไม่ทำอะไรเลย
อืม
พี่รู้นะว่าอาจจะไม่ควรถามแต่พี่ถามแล้วกันแล้วเจจะยอมทนอยู่ตรงนั้นทำไมอ่ะ
ที่เจพูดมาทั้งหมดได้ฟังแล้วเนี่ยเจได้พูดแล้วก็ได้ทบทวนกับตัวเองด้วยเนาะพี่ถามกลับนิดหนึ่งว่าเจมีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบนี้ไหมฮะ
ค่ะ มันก็ไม่ได้มีแต่คือว่าหนูห่วงเขาในสิ่งที่เขาเป็นมากกว่าช่วงที่เขามาอยู่กับเราอ่ะเขาหมดตัวเขาไม่มีอะไรเลยเรารู้จริงๆว่าจริงๆแล้วตัวเขาไม่ได้แข็งแรงอะไรนะไม่ได้เก่งเหมือนที่เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยหนูกลัวว่าถ้าวันนึงหนูไม่อยู่ตรงเนี้ยกลัวเขาทรุดหนักขึ้นมา
อืมอืม ประเด็นมันก็คือก็รักกันนั่นแหละเนาะแต่คำถามคือมีความสุขไหมที่เขาปฏิบัติกับเจแบบเนี้ย
อืม
มันไม่ได้มีความสุขแต่หนูกลัวว่าสิ่งที่หนูเสียไปอะพี่เรารู้ทั้งรู้ว่าเขาเป็นแต่เรายังอยู่ตรงเนี้ยเหมือนว่าเราอะเราเหมือนเราเอาอนาคตมาแลกกับเขาแล้วนะแล้วคือหนู
ที่ เราจะเสียอะไรเรา
แล้วเจป้องกันตัวไหมคะคือเข้าใจนะแฟนเป็น เอช ไอ วี แต่ไม่ว่าจะยังไงเราก็ต้องป้องกันตัวเราด้วยเช่นกันไม่ใช่แสดงออกซึ่งการรังเกียจค่ะแต่ถ้าเกิดเรารู้ข้อมูลจริงๆการเป็น เอช ไอ วี แม้กระทั่งการอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาเขาก็ต้องมีการป้องกันเพราะถ้าเกิดบังเอิญหนูดันท้องขึ้นมาก็ต้องมีการป้องกันการติดเชื้อจากแม่สู่ลูกอีก
อืม
รักเข้าใจแต่ก็ต้องป้องกันภัยให้กับตัวเองด้วยอะแต่ตอนนี้เจได้ป้องกันตัวเองแบบนั้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ช่วงแรกๆที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันประมาณครึ่งปีพอหลังจากที่หนูผ่านอกมดลูกมาหมอเขา
อืม
ค่ะ
ตรวจให้ตลอดตอนนี้ครบสามรอบแล้วหนูไม่ได้ติดเชื้อ
ดีแล้วดีแล้วที่ไม่เจอแต่นั่นแหละการไม่เจอวันนี้ไม่ได้แปลว่าถ้ายังใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปแล้วจะไม่เจออีกไงคะพี่เลยถามว่าแล้วเราป้องกันภัยให้ตัวเองมากขนาดไหน
อืม อืม
ป้องกันละค่ะทุกวันนี้ป้องกันอยู่
เออ
อืม
ดีแล้วดีแล้ว
เจพูดขึ้นมาบอกว่าเออก็เป็นห่วงเขาถ้าเกิดว่าเจไม่อยู่เขาจะดูแลตัวเองยังไงพี่เชื่อว่าทุกๆคนในโลกนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีอีกคนหนึ่งอยู่ในที่สุดเขาต้องดูแลตัวเองได้อยู่แล้วในทางกลับกันสิ่งที่พี่เป็นห่วงมากกว่าคือตลกดีอ่ะเจเป็นห่วงเขาเขาไม่เป็นห่วงเจและเจก็ไม่เป็นห่วงตัวเองด้วย
ตรงนี้แหละที่น่าเป็นห่วง
แล้วเขา
เจรู้เปล่าว่าคนที่รักเจรอบรอบรอบตัวตอนนี้พี่ว่าเขากลุ้มใจเรื่องเจมากเลยเพราะว่าเจดูแลตัวเองไม่ได้อะการที่เราไม่ดูแลตัวเองแล้วเอาตัวเองไปดูแลคนอื่นนี่มันไม่ใช่มันไม่รอดนะฮะสุดท้ายแล้วคือใครไม่รักเราไม่เป็นไรแต่เราไม่รักตัวเองนี่เราไม่รอดแน่นอนอะ
ใช่ใช่ ก่อนสงสารเขาสงสารตัวเองก่อนเจบอกว่ากลัวเขาทรุดแต่ทำไมเขาไม่เห็นกลัวตัวเองทรุดเลยและถ้าเกิดเขาเห็นความสำคัญของเจขนาดนั้นน่ะพี่ว่าเขาต้องใส่ใจน้องมากกว่านี้
และเขาต้องบอกความจริงกับเราหลายๆเรื่องตั้งแต่แรกไม่ใช่มาให้เราเสี่ยงแล้วต้องมานั่งตามผลเลือดตัวเองแล้วเขาก็ไปอยู่ไหนไม่ไม่มีความรับผิดชอบนี่ไม่ใช่ลักษณะของคนที่เจอยากใช้ชีวิตด้วยนะพี่ว่านะก่อนหน้านี้เจก็มีอะไรกับเขาแบบไม่ป้องกันเนอะถูกไหม
ใช่ อืม
ใช่ค่ะล่าสุดที่หนูตรวจมาแล้วไม่ติดเชื้อเลยหลังจากนั้นหนูก็ป้องกันเลย
เออ พี่สรุปได้เลยว่าเขาไม่รักเจ ถ้าเขารักเจเขาไม่ปล่อยเจเสี่ยงชีวิตขนาดนี้หรอกคนที่รักเราไม่ทำกับเราแบบนี้แน่นอน
ค่ะ พี่เคยเห็นหลาย ๆ คนที่เคยเป็น เอช ไอ วี นะคะ แล้วเคยโทรเข้ามาใน Club Friday นะ แล้วเขาก็มีแฟนนะคะ เขาจะเป็นคนที่กลัวเหลือเกินกลัวแฟนติด เขาจะดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่
ช่วยกันรักกันเตือนกันให้กินยา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ทำไมไม่รู้ยิ่งฟังยิ่งรู้สึกเหมือนเจรักเขาอยู่ข้างเดียว และเขาก็แค่ใช้โอกาสที่มีผู้หญิงคนหนึ่งมารักเขามาก ที่กล้าฟันธงแบบนี้เพราะว่าวิธีการพูดจาหรือการดูแล ง่าย ๆสำหรับคนที่เป็นเพื่อนร่วมโลกอ่ะเขายังทำให้หนูไม่ได้เลย ซึ่งจะเอาตรงไหนมาบอกว่ารักล่ะ
ใช่
พี่ถึงรู้สึกว่าเจไอการเจ็บซ้ำๆเจ็บไม่จำของเจเนี่ยถ้าเกิดทำสำหรับคนที่เรารักและเขารักเราบ้างพอสมควรก็ยังดี แต่ไม่ใช่คนหนึ่งรักมาก ในขณะที่อีกคนหนึ่งไม่รู้สึกอะไรเลยอะ
เจ็บไม่จำ